สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับ วันนี้มาทักทายทุกคนในรูปแบบของพอดแคสต์มาดึกนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ มาช้าไปหน่อยเนาะกว่าจะได้รับฟังกันก็น่าจะประมาณ5ทุ่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเอานะครับ ถ้ามันดึกเกินไปนะครับ ใครที่หลับที่นอนพักผ่อนกันไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามผมย้อนหลังกันได้นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้ข้อมูลข่าวสารเยอะมากเลยล้นมือครับ เพราะเพิ่งจะเสร็จสิ้นกิจกรรมการ Shakedown Test กันไปเมื่อวานนี้เองนะ แล้วก็วันนี้นักแข่งก็มีโอกาสได้ หายใจให้คอคล่องๆหน่อยนะครับ <coughs> ภารกิจเรียกว่าเข้มข้นนะฮะลุยงานกันมาหนักๆ3วัน 2 วันนี้ก็ได้พักครับ ก่อนจะกลับมาลุยต่อนะฮะในวันที่ 5 6 แล้วก็ 7 นะฮะ3วันก็ถือว่าหนักหน่วงเข้มข้นกว่าเดิมใน Pre-Season Test ซึ่งก็จะจัดขึ้นในสนามเซปังเซอร์กิตมาเลเซียที่เดิมที่เก่าที่เดิมนั่นแหละนะครับทุกคนเนาะนะครับเมื่อวานนี้ก็นะครับเห็นตัวเลขเวลาอะไรออกมาแล้วในภาพรวมนะครับ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์นะฮะเรื่องราวของทาง Yamaha เพราะว่า Yamaha นั้นเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดใน Shakedown Test ตามจริงแล้ว Shakedown Test นะครับเขาก็อนุญาตให้แค่นักแข่งหน้าใหม่ในแต่ละปี ซึ่งปีนี้ก็จะมี 3 คนหรือเราเรียกว่าเป็น rookie หน้าใหม่เนี่ยก็จะมีน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับมีไอโอกุระแล้วก็เฟอร์มินาเดแกลนะฮะแล้วก็นักขับทดสอบหรือว่า test rider ของทุกค่ายนะครับเข้ามาร่วมนะฮะได้สิทธิ์แค่ตรงนี้ แต่นะครับปีนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า 2 ค่ายญี่ปุ่นทั้ง Yamaha ทั้ง Honda เนี่ยคะแนนไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็คืออยู่ใน rank D นะครับคะแนนไม่ถึง 35% ก็เลยได้รับความช่วยเหลือนะฮะจากกฎสัมปทานพิเศษหนึ่งในนั้นก็คืออนุญาตให้นักแข่งตัวจริงเนี่ยนะฮะลงทำการ shakedown test ได้ ดังนั้นเราก็เลยได้เห็น Alex Rins นะครับแล้วก็ทาง Fabio Quartararo เนี่ยลงไปนะฮะแล้วนะครับก็ทั้งคู่ไม่ทำให้แฟนๆ Yamaha ผิดหวังนะฮะ ก็คือวันที่ 2 ของการทดสอบเนี่ย นักแข่งหมายเลข42ครับ Alex Rins ก็กดเวลามาหัวแถว ในขณะที่ส่งท้ายเมื่อวานนี้วันที่ 3 นะฮะ shakedown test กลายเป็น Fabio Quartararo นะครับที่กดเวลาเรียกว่าทิ้งห่างอันดับที่ 2 3 4 เนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งฮะ ห่างจากอันดับที่ 2 ก็คือแจ็คมิลเลอร์เนี่ยอยู่ประมาณ 0.3 วินาทีนะครับรวมทั้ง Honda ของ Alex Espargaro ด้วย นะคือจะมีความพิเศษก็ตรงที่ว่า <coughs> ในวันที่2นะฮะ Yamaha ก็ครองหัวแถวนะฮะในวันที่3 Yamaha ครองหัวแถว 1-2 เลย นะแต่ถ้าย้อนหลังไปก่อนหน้านู้นนะฮะในการทดสอบรถครั้งแรกที่คาตาลุญญานะครับสนามสุดท้ายพอแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ย1วันที่ทดสอบไปตอนนั้นเนี่ย ควาตาโรก็ทำเวลามาในคันที่2นะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับคือผมไม่ได้บอกนะฮะว่า Yamaha เนี่ยจะสามารถกลับมาสู่หัวแถวมาสู้ดูคาติได้นะครับคงยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เอาเป็นว่านะฮะมันก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกที่เป็นแนวโน้มที่ดีนั่นแหละนะสำหรับใครที่ตามค่ายนี้อยู่สำหรับใครที่เป็นแฟนของเสี่ยแฟบนะครับเป็นแฟนของรินส์หรือว่าจะเป็นแฟนของใครก็แล้วแต่ใน Yamaha เนี่ย <coughs> จากความทุ่มเทจากอะไรต่างๆนะครับที่เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นการทุ่มงบประมาณลงไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อตัวบุคลากรต่างๆนะฮะต่างค่ายต่างทีมเนี่ยเข้ามา จ้างทีมงานจ้างวิศวกรเข้ามาเนี่ยถือว่าไม่ใช่น้อยนะครับแล้วก็กับความเปลี่ยนแปลงที่จะมีทีมรองครั้งแรกในรอบกว่า3ปีเนี่ยนะฮะก็คือทีม Pramac Racing ของแจ็คมิลเลอร์และก็ของมิเกลโอลิเวล่าเนี่ยนะ ซึ่งล่าสุดแจ็คมิลเลอร์ก็เมื่อวานนี้ก็กดเวลามาตามหลังควาตโรอยู่ประมาณ 0.3 นะครับก็อยู่ในอันดับที่ 2 ร่วมกับเอสปาโกโรของ Honda นะทุกคน แต่นะครับทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่า Yamaha จะอยู่จุดไหนยังไงกันบ้าง ไม่สามารถจะฟันธงได้ตอนนี้แม้ว่าควาตโรจะกดเวลามาเร็วสุดก็ตามเนี่ยนั่นก็เพราะว่านักแข่งที่เป็นนักแข่งระดับบิ๊กนักแข่งที่เป็นนักแข่งตัวจริงเนี่ยยังไม่ได้ลงเลยนะฮะเอาจริงดูกติก็ค่อนทีมมาทุกคนอยู่แล้วล่ะใช่ไหม รวมทั้ง KTM เราก็ยังไม่ได้เห็นแบรดบินเดอร์เรายังไม่ได้เห็นฝีมือของ เปโดร อคอสตาหรือแม้กระทั่งมาร์ควินยาเลส เอเนบาซินี่เรายังไม่ได้เห็นเลยนะฮะ ก็เลยพูดยากนะครับว่าเป็นไปในยังไงจริงอยู่นะครับว่าการทดสอบ วันนี้นะครับเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อเอาไปเทียบกับวันสุดท้ายของ Shakedown Test ในปีที่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นสถิติที่เร็วขึ้นกว่าเดิมอยู่เกือบจะครึ่งวินาทีนะครับไม่ถึงนะครับไม่ถึงเกือบจะแล้วนะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่เหมือนกัน นะฮะแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าสิ่งที่จะวัดได้จริงๆให้มันชัดเจนกว่านี้ก็คือ Pre-season Test ในอีก3วันข้างหน้านั่นเอง เพราะว่านักแข่งตัวจี๊ดทั้งหลายเนี่ยจะมาลงนะครับทุกคนเลยในวันนั้น ดังนั้นเราก็จะได้เห็นข้อมูลที่ Yamaha ทำในวันนี้นะครับแล้วก็จะไปทำในวันที่3ถึงวันที่5ถึง7ด้วยเนี่ย นะแล้วก็จะค่อยเอามาเปรียบเทียบกันนะทุกคน สิ่งที่แฟนๆ Yamaha เฝ้ารอเฝ้าหวังก็คงจะมีอยู่2เรื่องนอกเสียจากว่าประสิทธิภาพของรถแข่งที่เพิ่มขึ้นแน่นอนทุกคนอยากเห็นแต่2เรื่องที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่อยู่ข้างนอกนะครับแต่มันก็จะไปมีผลโดยตรงนั่นแหละนะกับ Yamaha เรื่องแรกผมมองว่าคงจะเป็นสูบวีนะฮะ สูบวีโปรเจกต์สูบวีเนี่ยตกลงเป็นยังไงบ้างไอ้ที่ลงทดสอบรถทั้ง3วันเนี่ยมีสูบวีไป test บ้างไหมซึ่งก็คือยังไม่มีฮะยังไม่มี ประเด็นที่2ก็คือนะครับการที่ <coughs> ได้ Pramac Racing นะฮะมาร่วมทีมกันได้มีทีมรองในรอบกว่า3ปีเนี่ยมันจะช่วยยกระดับได้ไหมมันจะมาเติมเต็มอะไรบ้างนะครับให้กับ Yamaha แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่มันจะเติมเต็มก็คือ ก็จะมีข้อมูลที่รวดเร็วทันใจกว่าเดิม เป็นข้อมูลที่ ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรนานนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมาเสี่ยงกับปัจจัย แทรกแซงจากภายนอกเหมือนกับปีที่แล้ว นะฮะแต่จะได้ข้อมูลได้อะไรมาเยอะ 2 ก็คือ การที่จะทำโปรเจกต์สูบวีเนี่ยนะฮะแน่นอนว่า Yamaha ก็คงเลือกที่จะให้ Pramac นะครับเนี่ยเข้ามาในส่วนของตรงนี้ด้วยผมหมายถึงว่าเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการโปรเจกต์นี้เพราะว่าทาง Pramac นั้นตั้งแต่ก่อร่างสร้างทีมกันมาร่วมๆ20 กว่าปีนะครับก็อยู่แต่ของแรงมาตลอดเลยอยู่แต่กับดูคาติกับอะไรมาใช่ไหม ดังนั้นก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำเครื่องยนต์สูบเรียงนะครับซึ่งคาดว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะเป็นปีนี้เป็นปีแรกละอะไรอย่างนี้ไงนะก็ไม่มีประสบการณ์ใน ตรงนี้เหมือนกันแต่นะครับสิ่งที่พราแม็กจะ มอบให้กับ Yamaha ได้ก็คือพวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะกับ2แชมป์โลกอย่างปี 2023 ก็คือเป็นแชมป์โลกประเภททีมฮะ ปีนั้นก็มาตินได้รองแชมป์โลกใช่ไหม แต่พอมาในปีนี้ประเภททีมนั้นต้านไม่ไหวฮะก็คือเสียแชมป์ไปแต่ประเภทนักแข่งก็เรียกว่าคว้าแชมป์โลกมากับฮอเฮมาติน นั่นก็คือเป็นความสำเร็จอันยอดเยี่ยมที่เรียกว่าอยู่บนรถแข่งของดูคาติ ในส่วนของทางผู้หลักผู้ใหญ่ในพราแม็ก ก็บอกกันนะฮะว่า ก็นะฮะเห็นความทุ่มเทเห็นอะไรของ Yamaha แล้วเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่ดีดังนั้นนะครับพวกเขาเองก็จะนำองค์ความรู้จากทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้อย่างดูคาติเนี่ย เอาไปใช้ให้มันเกิดผลกับ Yamaha ประมาณนั้นฮะ แล้วในส่วนของ ผู้สนับสนุนนะฮะที่เป็นเจ้าใหม่ที่ เข้ามาก็ไม่ใช่ผู้สนับสนุนหลักนะฮะ ก็คือ Alpine เนี่ยมาสนับสนุนทีมพราแม็กเนี่ย อันนี้ทางพราแม็กเองก็บอกนะฮะว่าอาจจะมีนะครับความร่วมมือทางเทคนิค ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องไหนเพราะว่า Alpine เราก็ทราบดีใช่ไหมครับว่าเป็นทีมที่ลงแข่งอยู่ในฟอร์มูล่าวันนั่นแหละนะฮะทีม Alpine ของเปียร์แกสลีย์นะครับในปีนี้แล้วก็ แจ็คดูฮาน นะฮะ ดังนั้นต้องรอดูนะครับว่าความร่วมมือของทาง Alpine เนี่ยจะเอามาใช้ในมุมตรงไหนกันบ้างนะฮะตรงนี้แต่นะครับกับการที่พราแม็กเขาได้ต่อสู้เพื่อแชมป์โลกถึง2ครั้งเนี่ยแน่นอนแล้วฮะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆนะกับทีมงานใครสักคนหนึ่งนะฮะที่จะมีโอกาสได้ ทำงานร่วมกับนักแข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในฤดูกาลนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยทีมงานที่ดีที่สุดในฤดูกาลนั้นๆเนี่ยดังนั้นผมก็คิดว่าพราแม็กนะครับเขาไม่ใช่ว่าจะมีความ สำคัญที่ในส่วนของโปรเจกต์สูบวีของ Yamaha เพียงอย่างเดียวนะคือผมมองว่านะครับเขาก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะแชร์ข้อมูลกันว่าตอนที่ส่งมาตินเข้าไปชิงแชมป์โลกเนี่ย2ปีเนี่ยนะฮะก็เกือบได้ตั้งแต่ปี 2023 นู่นแหละเนาะแต่ยังถือว่าไม่นิ่งเท่ากับในปี 2024 ปีที่แล้วนะฮะ ดังนั้นตรงนี้นะฮะจะเป็นองค์ความรู้ที่หาได้ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะฮะกับการที่เราจะมีเพื่อนร่วมงานที่แบบว่า อยู่กับทีมที่ ประสบความสำเร็จในยุคนี้มาอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับนักแข่งที่มีความเร็วสูงมาอย่างเงี้ยนะครับแม้ว่า จะไม่มีประสบการณ์ในส่วนของการทำสูบเรียงมาก็จริงเนี่ยแต่นะฮะเรื่องของ aerodynamic เนี่ยแน่นอนนะครับว่าสูบ V เนี่ย จะทำได้โดดเด่นชัดเจนกว่าอย่างเช่นดูคาติอย่างเงี้ย และพราแม็กเองก็ถือว่าเป็นทีมโรงงานเต็มตัวนะฮะในปีที่แล้วถูกไหมเพราะว่านักแข่งทั้งคู่นะครับทั้งฮอเฮมาตินทั้ง มอร์เบเดลี่อย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ใช้รถสเปคเดียวกันกับทางโรงงานและก็ได้รับการสนับสนุนการ support ที่ไม่น้อยหน้าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าทีมโรงงาน ดังนั้นนะครับทางทีมงานพราแม็กก็เลยคาดหวังครับว่าพวกเขาจะเอาความสำเร็จที่ดูคาติเนี่ยนะฮะ นำมาสำเร็จอีกครั้งหนึ่งกับ Yamaha ให้ได้นะครับ ก็เลยทำให้แฟนๆของ Yamaha นะครับมองเชื่อมโยงกันไปว่าเอ๊ะนะครับเพราะสิ่งนี้หรือเปล่าฮะถึงทำให้ Yamaha เนี่ยผลงานโดดเด่นในตลอดทั้งสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใน Shakedown Test ก็อาจจะพอมีส่วนบ้างแต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่มุมมองจะมองกันเข้าไปนะฮะทุกคนทีนี้นะครับลองมาดูที่อนาคตนะครับว่าอีกสัก 2-3 วันข้างหน้าเนี่ยถ้าตัวเลขมันอยู่แบบนี้หรือว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไปเราจะหวังอะไรได้บ้างกับ Yamaha ในตอนนี้เวลาของควาตาโร่นะครับแม้ว่าจะมาหัวแถวแม้ว่าจะทิ้งห่างคนอื่นอยู่ประมาณร่วมๆ3วิหน่อยๆเนี่ยนะแต่เมื่อเอาไปเทียบกับสถิติที่ฟรานเชสโกบัญญาย่าที่เหล่าดูคาติทั้งหลายทำเอาไว้นะฮะในการแข่งขันนะครับ เมื่อคราวที่แล้วอย่างเงี้ยนะฮะ คือแม้กระทั่งการ shakedown test ใน แม้กระทั่งการ pre-season test ในปีที่แล้วเนี่ย มันเร็วจริงๆฮะ เร็วมากๆจริงคือกดทะลุ156ไป แต่ตอนนี้ก็คือแฟบกดมาเนี่ยก็เป็น157อยู่แต่มันก็ยังค่อนข้างที่จะไกลห่างกันประมาณร่วมๆวิหน่อยๆด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า พวกระดับตัวจี๊ดๆทั้งหลายอย่างดูคาตินี่ก็ค่อนทีมแล้วล่ะยังไม่ได้ลงเลยฮะ ยังไม่ได้ลงเลย เราไม่สามารถที่จะมาอ้างอิงอะไรได้นะฮะกับนักขับทดสอบของทางดูคาตินั่นก็คือมิคิเรเพียโรครับ คืออย่าไปมองว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขเขาเป็นแบบนี้เอ๊ะทำไมอันดับเขาเป็นแบบนี้นะ พอถึงสถานการณ์จริงนักแข่งตัวจริงของทีมของค่ายเนี่ยมาลงสนามเนี่ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเสมอ นะครับตามที่เราได้เห็นกันตรงนั้นดังนั้นนะครับเราจะมาจับตามองนะฮะว่า เวลาที่ควาตาโร่หรือแม้กระทั่ง Yamaha ในภาพรวมเนี่ยกดเอาไว้ นะฮะ มันจะ สามารถที่จะปรับปรุงได้มากกว่านี้ไหมครับเมื่อเข้าสู่ช่วง Pre-season Test ในอีก3วันข้างหน้า 3-4 วันข้างหน้าเนี่ย สมมุตินะครับถ้าพวกเขายังตามหลังดูคาติอยู่นะฮะในการทดสอบเนี่ยอาจจะตามหลังไม่ห่างนักก็คือไม่ถึงครึ่งวินาทีเนี่ยผมถือว่าก็ประสบความสำเร็จกับ Yamaha นะถ้าอยู่ในประมาณนี้นะฮะ สมมติว่าดูคาติจะมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ละแต่ Yamaha อาจจะตามมา เป็น 0.5 ไม่เกินนี้อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าครึ่งวินาทีเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าระยะมันค่อนข้างที่จะกระชับกันเข้ามาบ้างอะไรอย่างนี้ไง นะฮะ คือสัญญาณบวกก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่ามันมาจากการทดสอบการเทสซึ่งเราก็ ไม่สามารถที่จะมายืนยันฟันธงได้นะฮะว่ามันจะดีได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงแต่ถ้าจะล้วงลึกข้อมูลเรื่องของพัฒนาการของ Yamaha ไปไกลกว่านั้นเนี่ยก็คือมันก็เริ่มส่งสัญญาณที่ดีนะฮะตั้งแต่ การแข่งขันในช่วงครึ่งหลังฤดูกาลที่ผ่านมาหรือเอาง่ายๆว่าตั้งแต่อารากอนมาเนี่ยฮะอันนี้ถือว่า Fabio Quartararo สามารถที่จะลุ้นเข้า Q2 ได้ง่ายขึ้น นะ คือทุกครั้งที่ผมเอา Pace ของทางควาตาโร่มาเปรียบมาวิเคราะห์ดูนะครับหลังการแข่งขันการอะไรก็แล้วแต่ในสุดสัปดาห์ที่มีการแข่งขันเนี่ยนะฮะในที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่า จุดเด่นของอดีตแชมป์โลกผู้นี้ก็คือ <coughs> ความสม่ำเสมอใน race pace นะครับที่ค่อนข้างจะดีทำได้ดีคือเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เร็วที่สุดนะฮะแน่นอนล่ะเรื่องของอัตราเร่งออกจากโค้งนะครับเรื่องของทางตรง top speed อะไรต่างๆเรื่องของอัตราเร่งในช่วงทางตรงสั้นๆคือเรามองแบบไม่ต้องคิดลึกนะครับก็คือเสียเปรียบนะเสียเปรียบอยู่แล้วล่ะไม่ใช่ว่าแต่เพียงเสียเปรียบทางดูคติอย่างเดียวนะครับบางทีอาจจะเสียเปรียบ3ค่ายทั้ง3ค่ายทั้ง Aprilia ทั้ง KTM ก็ได้ดังนั้นนะครับมันก็เลย ทำให้นะครับออกมาเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเวลาแบบเร็วมากๆอะไรอย่างงี้ไงแต่ถ้าไปวัดดู20รอบ25รอบอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นนะครับความนิ่งของ race pace ของแฟบเนี่ยค่อนข้างที่จะแกว่งน้อยเมื่อเทียบกับนักแข่งคนอื่นนะฮะแต่เขาก็จะมี อุปสรรคมีปัญหาอยู่ก็คือเขาเรียกว่าเวลาในการโจมตี เวลาในการโจมตีส่วนมากเขาก็จะเอามาใช้ตอน qualify นะฮะก็คือเอาเวลาที่แบบว่าเค้นให้แบบสุดๆมานะครับในช่วงเวลาที่จำกัดโดย ใช้ยางแค่เซตเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ Yamaha ทำได้ <coughs> ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่ คือเรียกว่าควาตาโรอาจจะเข้า Q2 มาได้บ่อยขึ้นนะฮะแต่มันก็เป็น Q2 แบบหวุดหวิดนะ เราแทบจะไม่เคยได้เห็นนะครับว่าYamaha ควาตาโรเนี่ยเข้ามาใน Q2 เนี่ยเข้ามาตั้งแต่ไก่โห่เลยนะครับมาตั้งแต่ 4-5 อันดับแรกเนี่ยอันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากจะลุ้นกันแบบหนักมากนะครับแล้วก็เข้ามากันหวุดหวิด แล้วพอจะถึงรอบ final กันจริงๆใน Q2 อย่างเงี้ยก็จะ เวลาเนี่ยไม่สามารถที่สู้คันอื่นได้นะครับก็จะเอา grid start คันที่9ที่10ที่11ลงไปนู่นนะฮะ มันก็เลย ทำให้ลุ้นยากนิดนึงนะครับกับการที่จะออกสตาร์ทใน grid ที่9อยู่ในช่วงประมาณกลางๆแถวแล้วก็จะค่อยๆโผล่ขึ้นมาแซงขึ้นมาเนี่ยนะด้วยกำลังวังชาของรถนะครับมันก็ไม่เอื้อจากตรงนั้นดังนั้นนะครับสิ่งที่ Yamaha ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเน้นหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะเน้นก็คือผมก็จะยังคงมั่นใจใน pace ของแฟบอยู่เหมือนกันแต่จะดีกว่านี้ไหมถ้าเขาสามารถที่จะออกตัว เรียกว่าคันที่อยู่ในแถวที่2นะฮะก็คือติด1ใน6อย่างเงี้ยประมาณนั้นนะถ้าทำได้เนี่ยมันจะมีการมันจะมีโอกาสมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสเนี่ยได้โอ้หลากหลายเปอร์เซ็นต์นะครับในการที่จะลุ้นอันดับที่มันดีกว่าปีที่ผ่านมาคือปีที่แล้วเนี่ยเขาจบอันดับที่13นะฮะคะแนนสะสมซึ่งก็ถือว่าโอ้ค่อนข้างที่จะดูเลวร้ายพอสมควรนะคือ มันมีอยู่แค่22นะฮะแต่จบอันดับที่13เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ทบครึ่งเลยนะครับก็คือค่อนไปทางด้านใต้แดนใต้นู่นเลยนะฮะทุกคน ดังนั้นนะครับสิ่งที่ จะชี้ชัดย้ำนะครับจะเป็น Pre-season Test ใน 3 วันข้างหน้านะที่เซปังที่เก่าที่เดิมเนี่ยนะครับว่าจะออกมา <coughs> อย่างไรกันบ้างก็คือมิเกลโอลิเวล่าเนี่ยคนที่มาสมทบใน Trackhouse ในทีมรองนะครับพราแม็กเนี่ย ก็ลงได้แค่วันสุดท้ายนะฮะ อาจจะติดปัญหาอาจจะอะไรอยู่แล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่า 100% หรือยังสำหรับมิเกลครับ แต่ในส่วนของแจ็คก็คือ ทาง หลายๆคนก็อาจจะชมเชยมานะครับว่าเป็นคนที่พูดตรงตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะฮะ ดังนั้นก็คือ ข้อมูลนะครับที่มาจากแจ็คแน่นอนว่าเรามองนะถึง คุณภาพนะครับถึงการเจาะให้มันตรงประเด็นนะครับซึ่งแจ็คเองก็กล่าวว่าก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะพา Yamaha เนี่ยนะฮะกลับไปสู่อันดับที่ที่ควรจะได้ที่ที่เคยอยู่เคยเป็น ประมาณนั้นนะครับทุกคนดูคาติยังไม่สำแดงเดชนะครับก็เลยยังไม่รู้อาพิเลียก็ได้เห็นไอโอกุระนะครับทำเวลามาดีใน Trackhouse นะฮะก็เลยมองว่ามันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าวัน อีก3วันข้างหน้าถ้ามาอีกเนี่ยก็เตรียมตัวบันเทิงละใช่ไหมแต่ในส่วนของทางเอาไปเทียบกับทางดูคาติเอาไปเทียบกับอาพิเลียหรือแม้กระทั่ง KTM เนี่ยก็ยังยากนะฮะยังยากที่จะนี่อยู่เพราะว่าทั้ง3ค่ายก็ยังไม่มีนักแข่งตัวหลักตัวจี๊ดนะครับที่จะมากดเวลาให้พวกเราได้ดูดังนั้นเทียบกันเองเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเฮ้ยน่าสนใจว่ะแต่มันก็เป็นก้าวที่ดีนะครับทุกคนนะคือถ้าบอกว่าไม่มีเรื่องทำนองนี้เลยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะมันจะต้องมีเรื่องที่ให้ใจชื้นคือต่อให้ผลลัพธ์มันจะออกมาตามการทดสอบการซ้อมมาหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเคสหนึ่งนะฮะ แต่การที่แบบว่า เราได้เห็นข่าวดีนะครับว่านะฮะรินมานะแฟบมานะอะไรอย่างเงี้ยแจ็คมิลเลอร์มานะอย่างเงี้ยพอเราได้เห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะหมายถึงว่าในฐานะของใครก็ได้ที่เป็น FC Yamaha ที่เชียร์นะก็จะรู้สึกว่าอุ่นใจรู้สึกว่าแบบว่าน่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ตรงนั้นก็มารอดูกันต่อไปนะทุกคนเอานะครับก็ย้ำนะฮะวันที่ 5 6 7 นะครับ Pre-season Test นะครับที่สนามเก่าสนามเดิมนั่นแหละนะครับเซปังเซอร์กิตนะครับใครอยู่ทางใต้ทางอะไรนะครับแว่วๆมาว่าบางทีก็อาจจะมีคนข้ามฝั่งไปดูไปอะไรนะครับก็ถือว่าขอให้เดินทางสะดวกปลอดภัยเร็วๆนะครับถ้าจะไปดูกันจริงๆนะครับในวันที่ 5 6 7ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาเปิดให้ชมฟรีหรือไม่ฟรีอย่างไรเนาะแต่ถ้าใครที่เรียกว่าไม่มีสะดวกไปตรงนั้นก็รอนะครับที่บ้านเราอีกไม่กี่วันหรอกนะเทสก็วันที่ 12 13 นะ ส่วนวันเปิดตัว LCR ของน้องก้องสมเกียรติจันทราแล้วก็โยฮันซาโก้เนี่ยอันนี้วันที่8นะฮะวันที่8กุมภาพันธ์ส่วนวันที่9เนี่ยก็เตรียมตัวไป เปิดนะครับ ฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับกับนักแข่ง MotoGP ทุกคนใน One Bangkok นะครับแลนด์มาร์คใจกลางกรุงแถวถนนวิทยุแถวลุมพินีนะครับก็ถือว่าวันที่ 8 วันที่ 9 เนี่ยนะเป็นวันที่โอ้นะฮะแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตน่าจะคึกคักครื้นเครงพอสมควร ผมก็ไม่มั่นใจแล้วนะฮะว่ามันตรงกับวันไหนนะ <laughs> ในช่วงนั้นนะฮะก็ลองเช็คเวลากันเอาให้ดีนะทุกคนเอาเนี่ยครับจะทิ้งท้ายประเด็นนี้เป็นประเด็นสุดท้ายเรื่องของ Yamaha นะครับเรื่องของ V4 นิดนึงนะฮะก็เกือบลืมไปแล้วนะพูดเฉียดไปนิดนึงเมื่อสักต้นๆนะฮะก็ ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าพวกเขาจะเอาลงมาทดสอบเมื่อไหร่ กันแน่นะครับจะมีภาพมีอะไรให้เห็นไหมอะไรอย่างนี้ไงนะครับยังไม่มั่นใจแต่ในที่นี่ยังฮะยังไม่มีโมเมนต์นั้น ถ้าเกิดว่ามีก็คือเป็นแค่ข่าวปั่นกระแสปั่นกันเฉยๆนะครับอ้าวหวังว่าก็จะถูกใจ FC ของ Yamaha นะครับเสียแฟบขึ้นหัวแถวรินมาหัวแถวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวโน้มที่ดี แต่ก็อย่าลืมว่าตามหลังสถิติของดูคาติอยู่ประมาณร่วมวินาทีอ่อนๆกันเลยทีเดียวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างช้าอยู่แล้วดูคาติเองเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่เพียง Yamaha แต่ Yamaha ก็จะได้สิทธิสัมปทานพิเศษอย่างที่บอกไปนะครับว่ายังคงสามารถที่จะพัฒนานะครับเครื่องยนต์ได้ทำการพัฒนาอัปเดตรถตลอดทั้งฤดูกาลได้ ในขณะที่ค่ายอื่นเขาจะไม่มีในตรงนี้กันนะครับทุกคนแต่มีไหมครับ FC ของ Yamaha ครับติดปัญหาตรงไหนอยากจะมีข้อสอบถามก็ลองว่ากันมาในคอมเมนต์ได้ วันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ